ยังไม่เปิดราคา
ราคาตัวนี้ 100,000นะครับ
ยังไม่สู้ไก่ มากเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ทรงสวยนะครับขาสวยนะครับ เลื่อยสวย สีสวยนะครับ100,000 บาท
ขมับแดงนะครับ
ชนะมา3ไฟแล้วนะครับ 2 ครับโอเคไป
ก็สวัสดีครับผม ท็อกกี้นะครับ จากช่องสบายบือ มือโปรนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไก่ชน นะครับ ไก่ชนราคาแพงนะครับ
Okay.
ค่ายโชคชัยจิ๋วนะครับโชคชัยจิ๋วสว่างแดนดิน
เบิ้งสวยรางวัลเลยครับเบิ้งนะครับแชมป์ของเพิ่น
ดู ถ้วยรางวัลนะครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำ
ดูโปสเตอร์ด้วยนะครับ นี่ จ๋อยนะครับจ๋อยร้อยเมียไม่ใช่นะครับนี่จ๋อยนะครับ
สวยร้อยศพนะครับ พอดีค่าไก่ต้มกี่ตัวนะ
นี่จะพามาดูไก่นะครับ ไก่ราคาสูงนะครับเขาเรียกไก่ราคาสูง แต่เข้าไปยังไม่ได้เดี๋ยวซูมเอาซูมเอา เดี๋ยวไก่ตื่นนะครับเดี๋ยวไก่ตื่นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะคุม
นี่เจ้าของฟาร์มก็เสี่ยแฟ้มฮะ
อันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับ
เสี่ยแฟ้มครับดูโปสเตอร์กับเพื่อรางวัลฮะ เสี่ยแฟ้มนะครับ
ฟาร์มอย่างนี้ซุ้มโซกใจจิ๋วนะครับ
โชคชัยจิ๋วนะครับมีถ้วยรางวัลการันตีไม่เยอะครับเพราะว่าถ้วยรางวัลเอาไว้ ฟาร์มควายงามนะครับเพราะว่ามีฟาร์มอีกที่หนึ่งนะครับ เราว่าจะไปอยู่นะครับเป็นฟาร์มควายงามนะครับ เนี่ยครับ ดูทรงดูมาด
ควักสกปรกมากครับ
คอกไก่ไม่สกปรกเขาไม่เรียกว่าคอกไก่นะครับ มี ฟาร์มนี้จะเน้นเป็นไก่พม่าไก่ขาวนะครับ เน้นเป็นสีขาวนะครับเพราะว่าเป็นไก่สวยงามด้วยนะครับเป็นไก่ตีด้วยนะครับ เปิดอันนึงนะครับอันนี้ยังไม่เปิดนะครับ
เรื่องนี้ บอกไว้เปล่า
ไก่ตื่นนะครับ ไก่ตื่นไก่ไม่ตีนะครับ
ปากขวากมากยังว่า เรียกไร
ลูกสาวไอ้ขาวล้านครับ4 ล้าน
นะครับ
4
เอาไปให้จอยนะครับ ไหนสีครับ
ใส่สี่ล้านที่ยังก่อนสี่ล้านที่
ไหนครับ 4 ล้าน 4
เนี่ยลูกสาวไอ้ขาวล้าน4 ล้าน 4
ผู้เกิดค่าตัว40,000 บาทแล้วครับ ผู้เกิดค่าตัว40,000 บาท
ผู้เกิด
ตัวนี้อยู่สกลผู้เกิด
อ๋อเกิดคู่กันนั่นแหละครับ
สายนี้ ไม่ตีหัวครับ แป้งไม่โซไม่คิดตังค์
สนใจติดต่อได้นะครับพี่น้อง
พี่มาดูลูกพันธุ์ครับ
สนใจติดต่อได้นะครับ
ลูกตัวไหนครับนี่ลูกตัวไหนครับเสี่ยแฟ้ม
โอ้อันนี้ลูก
สนใจติดต่อได้นะครับผม
ห้องนี้ลูกตัวไหนครับ
ฝาก
ลูก
เบอร์โทรนะครับเดี๋ยว
ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ตามเฟซบุ๊กเลยครับตามยูทูบ
ตาม Facebook นะครับเตรียมยุทธพงศ์นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ใต้ล่างนะครับ
โอ้ยปัดขวากงามเลยครับ
โอ้ยนี่ท่านนี่งามเลยแหละ
ตัวนี้ค่าตัว100,000 บาทครับ
ค่าตัว 100,000 ครับใบกันเมื่อกี้
ค่าตัว 100,000 บาทนะครับพี่น้อง
อันนี้
15,000ครับค่าตัว
ตัวนี้15,000มีชื่อไหมครับมีชื่อไหมครับ
อันนี้จอห์นวิกครับ
จอห์นวิกนะครับ
จอห์นวิก
ตัวนี้ไก่หนุ่มพุ่งแรงครับ ม้าตัวนี้ รออายุครับ
รออายุอ๋อคือยังไม่ตีใช่ไหมครับ
รออายุใช่
สวยนะครับมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆสวยๆครับสวย
ไก่งามนะครับ
ไก่ตัวนี้ประกบปีครับ
เขามีสายนะครับ เรียกสายอะไรเรียกไก่อะไรนะครับผม
ตัวนี้เป็นปานบุรีครับ
ปานบุรี
โอ้3 เดือน
ไก่ไก่
ปานบุรีนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับผม
รอย 2728ครับ
2728นะครับ
ตอนนี้
กิโลกรัม
ขังรออายุครับ ยังไม่แตะดูครั้งหนึ่ง
รออายุนะครับไก่รออายุครับ
สนใจคลิปสนใจ ผสมได้นะครับ
สนใจผสมได้นะครับพี่น้อง
ไม่มีเบอร์โทรหรอกครับมีแต่ช่องทาง Facebook นะครับผม
ขอเบอร์นะครับ
ดูซากิรีแล้ว
เสีย
เบอร์โทรมีไหมครับ
ได้เบอร์โทร
เบอร์โทร
มาเลยมาเลย
0 0 6 1
061-931-7723 ครับโทรมาสอบถามได้ครับ
9 3 1 7 นี่ครับซุ้มนะครับ
ไปขอดูถ้วยนะครับเสีย
ซุ้มโชคชัยจิ๋วนะครับ
ถ้วยอยู่นี่เอา มาโชว์ครับแต่อยู่ค่ายลุงเลี้ยงตีอีกที่หนึ่งครับ
เฮ้ย โอเคครับ
อันนี้เพาะไก่
ถ้ามีโอกาสจะพาไปดูนะครับซุ้มอีกซุ้มนะครับ
หนุ่มไก่อะไร ไก่
ตัวนี้เอามาการันตีซ้มนี้
เตะผ่านุคัดผ่านเข้าเลี้ยงอีกซุ้มหนึ่งครับ อันนี้เป็นไก่
อันนี้
ขังรออายุ อันนี้7 เดือนครับจะ8 เดือน
7 เดือน ตัวนี้เท่าไรก็ล้านเอ้ยใช่ไหม
ตัวนี้100,000 บาทครับ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ ไก่ใหม่ครับยังไม่เปิดราคา
ยังไม่เปิดราคาตัวนี้ 100,000นะครับ
ยังไม่สู้ไก่ มากเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ทรงสวยนะครับขาสวยนะครับ เลื่อยสวย สีสวยนะครับ100,000 บาท
ขมับแดงนะครับ
ชนะมา3ไฟ
ชนะมา3ไฟล์แล้วนะครับ
อันกับหน่อยครับนี้
โตมึงอุ้มนี่หวะ
ในนามของซากิรี่
วัวป่ายอยู่ซุ่มเลี้ยงเบิด วัวค่อยเอามาติดอันนี้ครับ
เยี่ยวไปเพียง
ไก่งามนะครับ ขอชมทรงไก่นะครับมันมีอะไรบ้างครับจุดเด่นครับ
จุดเด่นไม่อะไรมากครับ ลักษณะไก่ตัวถังดีครับ
ตัวถังดีนะครับตัวถังดี
ตัวทางดีมันดูยังไงครับ
การชนการอะไรมันผลักไก่พม่าออกไม่แรงไม่หมดครับ
อ๋อแรงไม่หมด
ไก่เชิงจ่อยเอาไปตีไม่ได้ครับ
สุดยอดไปเลยครับ
นี่แหละครับเป็นการันตีจากเจ้าของฟาร์มนะครับ
ต้องไปดูอนาคอนด้าครับ
โชคชัยจิ๋วนะครับเสี่ยแฟ้ม
นาคอนด้าอยู่
อนาคอนด้าเจ้าของ
ก๋อยหงอนนะครับมือโปรบิน
เดี๋ยวรอชมตอน ช่วงตัดไปครับมึงบอกเพิ่นไป
รอชมนะครับอนาคอนด้านะครับ
มึงก็ไปตัดออกมาข้าว เขาว่า
เอาเลยเอาเลยจัดการเลยครับผม
ความงามท่ายบนข้วยผม ไอ้ตี 600,000มานี่
นี่ครับอนาคอนด้าครับ
บอกว่าตัวเสีย
ที่
บ่
เลี้ยงก็เหมือนอนาคอนด้าครับ เนี่ยครับ
ข้างหน้ามีแกนแต่ละที
ตี100,000ครับภายใน8 นาทีครับสนใจนะครับผมเสี่ยแฟ้มนะครับ โชคชัยจิ๋วสว่างแดนดิน
ติดตามครับ660,000
ไก่ตรงนี้อาจจะไม่เยอะนะครับไก่ตรงนี้อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าอยู่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับเสี่ยแฟ้มมี2 ฟาร์มนะครับ
ไก่ร้อยลู กไก่ลูกเพาะอะไรอยู่อีกที่หนึ่งครับ
มาดูนี่ครับ พี่เบสครับมาดูนี่
อันนี้แค่ เลี้ยงประกอบการครับ
นี่ลูกตัวไหนครับเสี่ยแฟ้มครับ
นี่ลูกอนาคอนด้าครับ
ลูกอนาคอนด้าตัวนั้นนะครับตัว
ลูกนะหน้าลูกตัวเมื่อกี้นะครับพี่น้อง
ครับผม
ชนะอะไรนะ
อนาคอนด้าบวก แม่ของก่อยง่อนวัดเก่าครับ
1 ล้านภายใน8 นาทีอ่ะ
ก่อยง่อนวัดเก่าเป็น
10,000 110,000
ตัวนี้เป็นแม่ของก่อยง่อนวัดเก่าครับ
ยังก็ปล่อยงวนวัดเก่า
ก่อยง่อนวัดเก่า ตามติดตามเฟซแกได้นะครับ ไก่ก่อยแข้งโซโลครับอยู่ที่นั่นหมดไอ้ขาวล้าน4 ล้าน 4อยู่ที่ก่อยง่อนวัดเก่าครับ
สนใจก็ติดต่อได้นะครับลูก
สนใจก็พิมพ์เฟซไปหาก่อยง่อนวัดเก่าเลยครับ สายบ้านๆครับแต่ตีหลักหมื่นหลักแสนครับ
โอเคครับผม
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ฟาร์มใหญ่ของเสี่ยแฟ้มนะครับ EP 2เป็น EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ รอชม สวัสดีครับ